มาครับพี่น้อง จุดบั้งไฟขอฝนกันครับ ท่อสี่หนกับช่างบัติครับผมมื้อนี้ เอาพี่น้องรุ่นๆนี่ขึ้นนำกันครับ โอ้ย หอดใจแล้วบัว
นอนเฉยบ่นอนเว้ยดี
มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับ มาอย่างเร็วครับ ปืด โอ้ บั้งไฟขอฝนครับพี่น้อง
สร้างเกียร์เสิร์ฟอยู่วะ
ขี้มือแห้งโพดครับ ทุ่งนาก็ยังแห้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อตกอยู่ก็ตกไปปล่อยครับ ครับ คนกระดุนครับ เด็กๆกระดุนนำครับพี่น้อง ทุ่งนาทางไทยอุบลราชธานีนะครับพี่น้องเด้อ ยังแห้งแล้งอยู่ครับ ตกอยู่ครับมักตกพ่อพ่มๆนี่ครับ บ่ทันได้ตกแห้งเลยครับพี่น้อง ปีนี้บ่ทันได้กินกบกินปลาเด้ครับ ทางอื่นเป็นจั่งใดแน่นอครับพี่น้องเนาะ ครับ ช่างบัติเพิ่นไปเอามาเบิ่ง <laughs> ตำมือเด้อพี่น้องเด้อ ตำมือเฮ็ดเด่นเฮ็ดหัวกันครับ ครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาของเรา ปูนครับ ค่ำมา นกก็ขึ้นจับค้อนเด้อครับพี่น้องนี่ เข้าหั่งเข้าค้อนนะครับ ค่ำมาแล้ว ปูนครับก่อนขี้ฟ้าเมฆฝน เป็นตาตกบ่น้อมื้อแลง ครับผมถ้าลุ้นกันบั้งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ รุดเถือดบ่ เถือดดุม เถือดดุมเฮียครับพี่น้อง ก็ขึ้นอยู่ครับ แต่ว่าขึ้น <laughs> บ่งามครับ รุดเถือดก่อนครับพี่น้อง นี่ครับผม เดี๋ยวสิพาเฮ็ดบั้งไฟโบกมาจุดให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝากติดตามตอนต่อไปครับผม ครับอยู่ทุ่งอยู่นา ประเพณีอีสาน ฮอดฤดูกาลทำนาก็จุดบั้งไฟกันครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็จัดประเพณีบ่ทันได้ได้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ยังติด โรคภัยไข้เจ็บอยู่ครับ ครับ แต่ปานนั้นก็ยังเกือบเมียบอยู่ครับพี่น้อง คันแม่นเถือดลางบ่หลุดนี่มันมีเฮครับ ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม